วันนี้คมชัดลึกจะมาเล่าเรื่อง TWITTER ค่ะ ที่ขู่ฟ้อง Meta เผยว่าละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาหลายอย่าง ด้วยการจ้างอดีตพนักงานมาพัฒนาแอป Threads ค่ะ Semafor รายงานข้อมูลว่า Alex Spiro ทีมกฎหมายของ Twitter เนี่ย ได้ส่งจดหมายยัง Mark Zuckerberg ค่ะ ซี อี โอ ของ Meta ใจความสำคัญก็คือการกล่าวหาว่า Meta เนี่ยละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาของ Twitter Twitter กล่าวหาว่า Meta เนี่ยจ้างอดีตพนักงานของ Twitter หลายสิบคน เพื่อล้วงข้อมูลลับ ข้อมูลทางการค้า ทรัพย์สินทางปัญญาของ Twitter โดย Meta นะคะนำข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยไปพัฒนาแอป Threads ที่เลียนแบบ Twitter แต่ข้อมูลที่น่าสนใจคือตอนที่ Elon Musk ค่ะเข้ามาซื้อกิจการและเป็น ซี อี โอ ของ Twitter ใหม่ๆนั้น ก็ได้ไล่พนักงาน Twitter ออกไปหลายพันคนเลยทีเดียว ซึ่งบางคนก็ย้ายไปซบ Meta ซึ่งการย้ายไปทำงานนั้นไม่ถือว่าเป็นการดึงตัวแต่อย่างใด เอกสารของ Twitter ค่ะระบุว่าต้องการให้ Meta นั้นหยุดใช้ความลับทางการค้าของ Twitter ทันทีค่ะ และพร้อมที่จะเดินหน้าฟ้องร้องต่อศาลด้วยหาก Meta ไม่ทำตาม เหตุผลก็เพื่อต้องการไม่ให้ Meta นั้นใช้ทรัพย์สินทางปัญญาของตัวเองนั่นเอง แอนดี้ สโตนค่ะผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารของ Meta ชี้แจงว่าทีมพัฒนาแอป Threads นั้นไม่มีอดีตพนักงานของ Twitter แม้แต่คนเดียว และสิ่งที่ Twitter กล่าวหานั้นไม่ใช่เรื่องจริงค่ะ ด้าน อีลอน มัสก์ นะคะได้ทวิตข้อความว่าการแข่งขันเป็นเรื่องที่ดี แต่การโกงนั้นไม่ดี ซึ่งอาจหมายถึงกรณีตามข่าวนี้ก็ได้
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ